สวัสดีค่ะ Brow Master Mum จากสาขา Central Embassy นะคะ วันนี้จะมาดูแลคิ้วให้กับน้องเปียโนค่ะ เราก็จะมาแจกทิป 5 วิธีเขียนคิ้วติดทน ต้อนรับสงกรานต์ค่ะ เราจะเริ่มจากการใช้ highlighter นะคะ ซึ่งมีสูตร Just Fitting เซตลงไปบนขนคิ้วและผิวของเราค่ะ ตัวนี้จะช่วยล็อกผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราเขียนให้ติดทนค่ะ จากนั้นใช้ spoolie brush เกลี่ยเพื่อเรียงลายเส้น ขั้นตอนที่ 2 เราจะเลือกใช้ Dip Brow Pomade นะคะ เพื่อเนรมิตเรียวคิ้วให้สวยคมค่ะ tap ลงไปนิดนึงนะคะ ทิปของเราก็คือจะเลือกสีให้เข้ากับสีผมของลูกค้าด้วย เริ่มต้นเขียนบริเวณหางคิ้วค่ะ จากนั้นใช้ spoolie brush นะคะ blend สีให้เข้ากัน เก็บคิ้วให้เป๊ะปังด้วยดินสอเนื้อครีม สูตร Lasting Brow Liner นะคะ ซึ่งจะมีความกันน้ำกันเหงื่อและก็ติดทนค่ะ ล็อกผลิตภัณฑ์ให้ติดทนยิ่งขึ้น และ setting ขนคิ้วให้อยู่ทรงตามต้องการด้วย Clear Brow Gel ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ Color Brow Gel ล็อกคิ้วให้ติดทน พร้อมซนรับสงกรานต์ค่ะ เกลี่ยเนื้อเจลนะคะ ให้ติดแปรงปริมาณเล็กน้อย จากนั้นปัดลงไปที่ขนคิ้วได้เลย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทิปง่ายๆสำหรับการเขียนคิ้วติดทน พร้อมซนรับสงกรานต์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากส่งต่อให้เพื่อนด้วยนะคะ บอกเลยว่าเอาเทคนิคไปใช้คิ้วอยู่ติดทนแน่นอนค่ะ